ครับมากวนนะครับ
เออ จ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้นะ มาจะพันโตราหุตาภาพุทโธมหาพุทโธมหาพุทโธ ภาวตุเมวิเตภาโหติพุทธมาอุหะโมพุทธายะวิรัตโยรโตมยัง สาวสีวสาวิรัตโยพุทธสาระมหาพุทธสัพพะตังพุทธามิเป็นคาถา พญานาคสามหูหนึ่งหูหนึ่ง
ที่คอนะครับ
น่าจะอยากที่กำลังอุทิศให้นะไปทำที่วัดท่านสามร้อยนะ ที่อุทิศให้เดี๋ยวพี่จดให้นะเออวัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์ด้วยนะ เอาหันหลังมาลูก หันหลังมาก่อน เออเดี๋ยวพี่อัดพลังให้นะ
ขออนุญาตถอยนะครับ
เออยึดขาไปเลยลูกนะอย่าลงไปเวียทานหมดเลยเนาะ เดี๋ยวอุทิศให้นะ เออ
ที่คอหนักๆนะครับ
เดินก่อนลูก เออเดี๋ยวพี่เคาะให้นะ เออเดิน ดีไหมลูก
ถ้าเป็นขึ้นมาคือจะไม่มีที่เดินนะครับเพราะผมเคยไปยิงผมแมลงปอไว้ครับ
โล่งไหม จ้ะ เออ เราก็ไปทำอุทิศให้เขาด้วยนะเวลาไปทำบุญที่วัดนะลูกนะ
ครับ
ลองเดินดูซิโล่งไหม
ทำไม ถ้าเขาเอาจริงผมก็สู้เขาไม่ได้นะครับที่เขาถอยให้ครับ
อืม จ้ะ
เป็นแมลงปอธรรมดานะครับประวัติก็อยู่ดาวดวงนึงเนี่ยครับ
เออ ดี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 แล้วลูกเป็นยังไงลูกเดินโล่งไหม
เขายอมถอยให้สี่สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เออเอาดีดีถอยให้ก็ดีแล้วนะไปทำบุญนะลูกนะอ่ะเป็นไรเป็นไรมาที่ที่มา
ครับ ครับ
น้องคะ น้อง
เดี๋ยวให้แม่ก็ได้ เออ
ของผมนะครับ
แล้ว เออหันหลังพี่ เออ พี่บอกเอ้พี่เป็นพี่เป็นลูก <laughs> น้องตอนไหน <laughs> เออเรียกพี่เป็นลูกไปแล้ว <laughs> อ่ะพี่เดินขึ้นไปข้างหน้าหน่อยนะเดี๋ยวผมเคาะให้นะ เป็นตรงไหนพี่
ปวด ชาที่ปลายเท้ามาก
ที่ไหนนะเท้า
ปลายเท้าชาเลยค่ะ
โอเค เคาะให้นะ อ่ะเคาะให้น้อง ไม่เป็นไรเข้าทั้งตัวแล้วพี่ เออ
ใช้ให้ลูกเหยียบทุกวัน ชาแล้วมันก็ขึ้นมาทางขวาแล้วเดินไม่ได้
จ้ะ เดินดูนะ อ่ะพี่เดินดู ไปทำบุญคนเท่าไหร่นั้นน่ะ
วันนี้สั่งวันนี้เท่าไหร่นะ วันนี้สามร้อย
เออคนละสามดีกว่าพี่เนาะวัดไหนก็ได้นะใกล้ๆบ้านพี่เยอะแยะนะ เดินดูที่โล่งไหมพี่ หายชาเท้ายัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
จ้ะดีขึ้นแล้วก็ดีแล้วนะศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่นั่นน่ะ ฮะ เท้าโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบ
เก้าสิบนาทีแล้วพี่
ดีชามากให้ลูกเหยียบ
จ้ะดีแล้วพาลูกเดินทางปลอดภัยนะลูกนะพาแม่ไปนะเดินทางปลอดภัยรวยๆนะลูกนะโชคดี